สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พ้อกันกับช่อง Joy Channel นะคะมื้อนี้จอยสิมาเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ เป็นอาหารราชนิกูลของดิฉันเองนะคะ เพราะว่าสมัยเป็นเด็กน้อยนี่คิดฮอดฝีมืออีแม่ค่ะ เวลาเกี่ยวข้าวดำนาหรือว่าลงแขกเกี่ยวข้าวลงลงแขกดำนานะคะ สมัยเป็นสาวอั่นสิบห้าสิบหกปี เวลาไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อละร้อยยี่สิบบาทก็มักกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ก็เลยมื้อนี้เลยเกิดว่าอยากกินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็อีกมีอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง จอยก็ลืมเนาะอาหารบ้านเฮาก็เป็นรสอันเป็นกลิ่นที่โหยหวนซะเหลือเกินเฮ็ดให้ฝรั่งสามารถออกจากบ้านได้ภายในห้าวินาทีนะจ๊ะนั่นคือกลิ่นปลาแดกกับกลิ่นแกงหน่อไม้ส้มนะพี่น้อง ปัญหาทุกคนก็ต้องมีนะจ๊ะพี่น้องในการที่แต่งงานกับอันคนต่างชาตินะคะบ่แม่นชาติใดก็ช่างคันเขาเจ้าบ่มักหน่อไม้ส้มบ่มักกินปลาแดกนี่มันก็สิมีปัญหาคือกัน จอยบ่มีนะจ๊ะเพราะว่าอันดับแรกจอยบอกแฟนจอยว่าเฒ่าว่าซั่นอาหารประเทศอันอาหารข้อยกินน่ะมันเหม็นเด้ว่าซั่นเวลาข้อยเฮ็ดมันสิกลิ่นตลบอบอวนว่าซั่นเลาก็ว่าก็เปิดพัดลมเปิดเครื่องเปิดควันก็สิบ่เป็นหยังตั่วเพิ่นว่าจอยใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายและเร่งด่วนจ้ะก็คือว่าเริ่มเฮ็ดกับข้าวไปน้อยน้อยเริ่มจากผัดกะเพราเริ่มจากอั่นทอดหมูเริ่มจากอั่นเฮ็ดให้เขาเนี่ยคุ้นชินในกลิ่นอั่นน้ำปลากลิ่นปลาแดกเราน่ะจ้ะพี่น้องแล้วเขาก็ ฮูดังเขาก็สิมาตามกลิ่นเราเอง <laughs> สำหรับข้อยนะแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งพี่น้องข้อยย้ายมาอยู่กันกับมาอยู่กับแม่ย่าข้อยใหม่ใหม่แม่ย่าข้อยเลาอั่นเลาก็แฮ่งฝรั่งแท้จ๋าเลยเลากินแต่เนยนมอิหยังทุกอย่างเนาะมื้อหนึ่งข้อยเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มน่ะสาธุอย่าให้ข้อยบาปแม่ย่าข้อยเว้าพื้นเจ้าเลาทนบ่ไหวแหมเลาเปิดหน้าต่าง เปิดเบิดทุกบานในเรือนเลาแล้วก็เลาไปนั่งอั่นอยู่ข้างนอกเลาไปนั่งให้ข้อยเฮ็ดกับข้าวแล้วข้อยก็ว่าเอ้าย่ากูเป็นหยังน้อว่าซั้นบาดนี้อั่นมื้อนั้นหั้นเป็นมื้อหิมะตกแรงแรงหนาวก็หนาวเฒ่าเอาผ้าห่มไปนั่งอยู่ข้างนอกไปนั่งอยู่ระเบียงบ้านจากมื้อนั้นเป็นต้นมาพี่น้องยามย่าข้อยออกไปนอกบ้านข้อยสิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวไทยไว้เฮ็ดอาหารไทยแกงไก่หน่อไม้ส้มอ่อมหมูอ่อมไก่หมู อั่นอิหยังอีกอั่นแกงหน่อไม้โอ๊ยหลายอย่างอาหารไทยที่แบบว่ามันรสบ่แม่นอาหารไทยค่ะอาหารอีสานขอโทษหลายหลายอาหารอีสานที่มันอั่นกลิ่นฉูดฉาดฉุนจมูกฝรั่งนี่ข้อยสิฟ้าวเฮ็ดก่อนหมู่ <laughs> นั่นล่ะจ้ะสำหรับอั่นผู้ใดเนาะมีผัวฝรั่งก็บอกผัวเจ้าก่อนว่าอาหารข้อยเหม็นว่าซั้นบ่ต้องบอกดอกทุกคนก็รู้ก็คือเรานั่นล่ะจ้ะพี่น้องขนาดรถติดเราก็เราบ่ไปทางนั้นเราก็ไปทางอ้อมก็ได้ทุกอย่างมันมี <laughs> มันมีทางออกเนาะพี่น้องเนาะพู้นมาเบิ่งแกงไก่ข้อยฟดโดดๆล่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าสิอั่นแซ่บหรือบ่ไปไปเบิ่งแกงไก่ข้อยนำกันพี่น้องว่ามันสิออกมาเป็นคือสมัยเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ นะจ๊ะ แล้วเราจะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกับเส้นร่อนนะจ๊ะ เส้นร่อนภาษาอั่นบ้านเฮาก็คือวุ้นเส้นนะคะโอ้ภาษากลางนะคะภาษาบ้านเฮาคือเส้นร่อน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกับเส้นร่อนเด้อพี่น้องแซ่บๆกัน นะจ๊ะพี่น้องจ๋าพุ่น ข่อยว่ามีแต่อั่นเส้นเอาโลดข่อยใส่เส้นไปตั้งแพ็คหนึ่งใส่แต่หน่อไม้ส้มเออนี่เด้หน่อไม้ส้มก็ มันซ่อนใบบักหูดลืมซื้อต้นหอมหอมว้า บ่หยังดอกขออภัยอนุญาตแต่ว่าข่อยว่าข่อยใส่ปลาแดกน้ำปลาแล้วก็เครื่องปรุงแล้วข้อยก็สิ ขออนุญาตอันให้ทุกท่านนั้นฝากกดติดตาม กด Subscribe ใบบักหูดให้นำแหน่เด้อจ้ะ ขออภัยหลายๆเด้อค่ะลางเทื่อตื่นเต้นกับหน้ากล้องบ่ค่อยได้อั่น บ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยอั่นชินกับกล้องปานใดเดี๋ยวสิพยายามฝึกการเว้ากับกล้องดู๋ๆเด้อพี่น้องเนาะอย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยตักใส่ถ้วยให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะจั่งซั้นล่ะฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋านะจ๊ะ